หนึ่ง action
พี่มีอาวุธตั้งหลายแบบ เนี่ยมีเรื่องสรรเลย
อ่ะโชว์
นี่
โชว์โชว์ให้เขาดูหน่อยครับ ดาบอะไรครับ
ดาบ ดาบคาตานะ
เออเดี๋ยวคน
เนี่ยวันช่องยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 ดูหน่อยครับ ขอดูหน่อยโอ้
บาดนิ้วฮะเราบาดนิ้ว
ย นี่นะดาบซามูไรนะอย่าหาเรื่องกับพี่โมดนะเออมีอะไรต่อครับ มีอะไรต่อ
เปิดไงวะเนี่ย <laughs> เป็นไงวะ ไม่มีแสงนะแสงไม่ขึ้น ดาบนี่ดาบนี่เดี๋ยวฝักอะไรฝักก่อนอะไรฝักก่อน
นี่ดาบอะไรครับ
ดาบอเมริกันยุโรปแบบ ไฟ
อ๋อ อันนี้ดาบอเมริกัน อันนี้ดาบญี่ปุ่น
เออดาบอเมริกันยุโรป
แทงแทงคุณตายได้ไหมพี่ เคยแทงคุณตายไหม
เคยมาหนึ่งคนแล้วตายเพราะเสียจักรอะไร
อ๋อ โอเคครับผม เอามีมีอะไรต่อไหมครับ มีอะไรต่อไหม
นี่มีไฟนี่แต่ไม่ติด
อ่า โอเคครับผม นี่ครับ อาวุธของคุณมอสทัมมินนะครับ
อาวุธมีอันนึงอยู่อันอันใหญ่อันนั้น
นะครับ ยังมีนะครับ ผมกระบองเหล็กซีอิ๊วนะผม
ใส่อิ๋วใส่อิ๋ว
เอ่อ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม โอ้ อันตรายนะครับคุณมดนะ